ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่างเบิร์ดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเทน่าเหมือนเดิมนะครับคันนี้ก็จะเป็นของพี่บอยสายกระเด้งนะครับ ก็พี่บอยนะครับแกส่งรถมาปั้นนะครับก็อยู่ในงบ สี่หมื่นสามพัน นะครับรวมทำเครื่องนะครับ สี่หมื่นสามพัน ได้อะไรมั่งนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังนะครับคันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับพี่บอยแกก็บอกว่าเอาไปใช้เข้าไร่เข้าสวนนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับอ่าเดี๋ยวผมพามาดูสเปคล้อก่อนเลยนะครับสเปคล้อคันนี้ก็จะเป็นวงล้อของ S ตอง Motocross นะครับจะเป็นล้อหน้านะครับขอบ สิบเก้า นะครับหน้ากว้าง หนึ่งจุดหก นะครับล้อหลังขอบ สิบเจ็ด หน้ากว้าง หนึ่งจุดแปดห้า นะครับขนาดยางนะครับยางหลังเป็น เก้าสิบทับร้อยขอบ สิบเจ็ด นะครับยางหน้าเป็น เจ็ดสิบทับร้อยขอบ สิบเก้า นะครับอ่าคันนี้เดี๋ยวผมพามาดูโช้คหน้าเลยครับชุดโช้คหน้าก็จะเป็นชุดโช้คหัวกลับนะครับแกนโช้ค สี่สิบเอ็ด มิลกระบอกโช้ค ห้าสิบเอ็ดนะ ห้าสิบเอ็ด มิลนะครับความสูงของโช้คหน้าตัวนี้นะครับก็สูงอยู่ที่ เก้าสิบ เซนนะครับแล้วก็มาดูแฮนด์นะครับแฮนด์อันนี้จะเป็นแฮนด์โปรติเปอร์จะเป็นสีน้ำเงินนะครับก็แฮนด์นะครับขนาด ยี่สิบแปด มิลนะครับแฮนด์ตัวนี้นะครับก็จะมี ปั๊มบนเบิกใหม่สายเบรกเบิกใหม่นะครับ มือเบรกนะครับเป็นงาน ซี เอ็น ซี เหมือนเดิมนะครับแบบพับได้นะครับอันนี้นะครับ นี่นะครับแบบพับได้นะครับประกับคันเร่งเป็นประกับโดมิโนของใหม่นะครับแล้วก็จะมีไฟนะครับอ่านะครับ ไฟนะครับ นี่ก็เปิดปิดไฟได้เลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับสายคลัตช์สายคลัตช์ก็ใหม่นะครับ นี่ครับมือคลัตช์นะครับงาน ซี เอ็น ซี แบบพับได้นะครับหูกระจกเบิกใหม่น็อตตั้งคลัตช์ใหม่นะครับ อ่านี่ครับ แล้วก็จะมี ไอ้ลูกปืนคอนะครับลูกปืนกอถ้วยคอนะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับแกนล้อหน้าก็เปลี่ยนให้ใหม่ลูกปืนล้อหน้าผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับแล้วก็จะมีน็อตตัวนี้นะครับก็จะเป็นน็อตตัวนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับน็อตตัวนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แล้วก็จะมีอ่าเดี๋ยวผมพามาดูล้อหลังก่อนนะครับจะค่อยไปรีวิวเครื่องนะครับเนาะก็ล้อหลังเนี่ยครับจะเป็นวงล้อเอสตองนะครับ หน้ากว้าง หนึ่งจุดแปดห้า นะครับล้อหลังตัวนี้นะครับปั๊มหลังผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับปั๊มหลังจานดิสเบรกจานดิสหน้าผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับพวกลูกปืนพวกแกนล้อแกนตะเกียบผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับแล้วก็จะมีโช้คหลังจะเป็นโช้คของ วาย เอส เอส นะครับเบิกให้ใหม่นะครับส่วนแผ่นปิดท้ายตัวนี้นะครับ <laughs> อันนี้ผมก็เป็นแผ่นสแตนเลสนะครับนี่นะครับเงาเงาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีท่อเป็นท่อปลายโปรนะครับท่อปลายโปรนะครับคันนี้นะครับ นะครับขาสตาร์ทแกนเกียร์นะครับ แกนเกียร์ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับขาเกียร์ผมก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับคันนี้เดี๋ยวมาดูสเต็ปเครื่องกันนะครับคันนี้จะเป็น จะเป็นลูก ประมาณห้าสิบสี่มิลนะครับลูกห้าสิบสี่คันนี้นะครับ ลูกห้าสิบสี่มิลนะครับก็ที่ผมทำให้ก็จะมี ผ่าเครื่องให้ใหม่เลยนะครับผ่าเครื่องนะครับเปลี่ยนก้านนะครับผ่าเครื่องเปลี่ยนก้านสูบนะครับเปลี่ยนลูกปืนข้อเหวี่ยงนะครับซ้ายขวาแล้วก็จะมีซีลต่างๆในตัวเครื่องผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับแล้วก็จะมีคาบูผมเปลี่ยนให้เป็นคาบูแดดลูกใหม่นะครับขวานเป็นลูกสูบแหวนนะครับแล้วก็จะมีแผ่นคลัตช์สปริงคลัตช์ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แล้วก็จะมีพวกหัวเทียนอะไรเงี้ยผมจะเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับแล้วก็จะมีแกนเกียร์นะครับแกนเกียร์ผมก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับนี่นะครับ งานสีก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ครับผม เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันนะครับ พวกโซ่สเตอร์ผมก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ นี่นะครับโซ่สเตอร์ผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วก็จะมี กรองนะครับ ผมใช้เป็นกรองอากาศเดิมนะครับ กรองอากาศเดิมนะครับ แต่ผมเบิกใหม่นะครับ นี่พวกขาตั้งนะครับ ขาตั้งสปริงน็อตขาตั้งผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ นี่ครับพักเท้าแบบพับได้นะครับ แล้วก็จะมีขาเกียร์เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แล้วก็จะมีพวก ปั๊มเอ้ยไม่ใช่ พวกก๊อกน้ำมันนะครับ แล้วก็จะมีพวกกรองน้ำมันผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ สายน้ำมันนี่ผมก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ นี่นะครับ งานสีจะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมี พวกนี้ผมจะทำสีให้ใหม่หมดเลยนะครับ แล้วงานเครื่องผมยิงทรายนะครับ ยิงทรายน้ำนะครับ ปั๊มล่างตัวนี้ผมก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ จานดิสของใหม่นะครับ นี่นะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับ รายละเอียดโดยรวมนะครับ เดี๋ยวดู มาดูทรงรถกันนะครับนี่ครับ แล้วก็ พี่บอยบอกว่าใกล้จะได้ไปกระเด้งแล้วนะครับ ผมคันนี้นะครับ ครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับคันนี้จะเป็นเทน่านะครับ เทน่านะครับของพี่บอยสายกระเด้งนะครับ นะครับ ช่างบอยปทุมธานีนะครับ ผมนี่นะครับ งานก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ผม โอเคครับ ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ผมครับ สวัสดีครับ ขอบคุณพี่บอยมากๆเด้อพี่ครับเฮงๆรวยๆนะครับผม